สวัสดีครับผม มื้อนี้ พามา ชมวิวนะครับเนาะ พามาเบิ่งบรรยากาศจุดชมวิวพญากูปีนะครับเนาะ อยู่ด้านหลังผมนี่เนาะตรงแถวนี้ก็เป็นลานจอดรถครับ อยู่ด้านหลังนะ ชึบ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  นี่ก็ เป็นป้ายนะ จุดชมวิวพญากูปีนะครับเนาะ เบื้องข้าง ลานจอดรถก็กว้างขวางดีครับ ลงไปทางเขามันจะเป็นหุบเขานะครับเนาะ อ้าว มอสซี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มาถึงแล้วครับ
มาชมวิวเนาะ
ครับผมครั้งที่สองแล้วที่ได้มา
ครั้งที่สองที่มอสซี่มาเนาะจุดนี้เนาะ
จุดชมวิว
จุดชมวิวพญากูปี
ใช่ครับ
เป็นบรรยากาศแบบ
ตะกี้เขามาเสาร์วันนี้มันบ่
แมนเข้ามาเสามันจะเห็นหมอก
ครับ
ไปเดี๋ยวผมพาลงไปเบิงฟังทั้งผุนเนาะ
ครับผม
<coughs> ตรวจที่ครับผมนี่แหละครับ บรรยากาศครับ สองข้างทาง ถนนช่วงนี้โล่งครับผม ก็รถบ่ค่อยแล่นหลายเพราะว่ารถทางนี้มันจะขึ้นภูเนาะ เป็นจุดชมวิวนะครับมาเด้อครับพี่น้องผู้ใด อยากมาเที่ยวนะครับเนาะมาเที่ยวศรีเกษอยากมา ชมจุดชมวิวพญากูปีแบบงามๆสวยๆบรรยากาศดีๆนะครับเนาะ แต่ตอนนี้เขาออกมามันสายแล้วครับ ออกมาก็ โอ้10 โมงนะครับผม ออกมาก็10 โมงแล้ว มันเลยแดดครับ แดดเนี้ยเลยบ่เห็นหมอกเนาะ แต่คันมายามเช้าผมก็แนะนำให้มาเช้าๆนะครับเนาะ แนะนำให้มาเช้าๆมันจะ เห็นธรรมชาติที่สวยงามกว่านี้นะครับเนาะ มูลนิธิหลวงปู่สวงวัดไพพัฒนา ออกจากนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปหลวงปู่สวงครับ นี่ก็เป็นป้ายนะครับหมองเพิ่นมาเช็คอินหมองเพิ่นมาถ่ายรูปนะครับ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นสโตนเฮนจ์นะครับนะ จุดเช็คอินจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะครับเนี่ย จุดถ่ายรูป มากับครอบครัวมากับคู่รักคู่สาว นะครับ ก็สามารถมาถ่าย รูปได้ อยู่ร้านทางนี้ก็จะมีร้านอาหารครับก็จะเป็นร้านอาหารร้านกาแฟ เป็นร้านอาหารเป็นร้านกาแฟนะครับเนาะทางนี้ ก็มาใช้บริการได้แต่ช่วงนี้เพิ่นก็อาจจะยังบ่ทันได้เปิดเพิ่นจะเปิดสายๆนิดนึงนะครับเนาะ สวยครับบรรยากาศ สวยงาม
จากที่เราดูวิวแล้วนะ ดูฝั่งด้านนั้นแล้ว ทางฝั่งด้านนี้ก็เป็นร้านอาหาร
เอ้า
ก็พี่สิงห์เงาครับ นี่ครับผม
สวัสดีครับผม
ครับผม
มาชมวิวมาชมวิว
อยากชวนมาเที่ยวดีนะครับผม
ครับ
ครับพาผมมาเที่ยวมื้อนี้ดีใจหลายครับ
ครับแนะนำดีให้อยากดีคือมายามเช้าคือว่า
แมน
ยามมื้อเช้าไอ้ว่ามันสิเห็นหมอกเห็นหยังดีกว่านี้
ครับแมน
อากาศมันสิเย็นแบบเย็นจนหนาวน่ะอยู่นี่นะ
ครับ
ถ้าเพราะว่ามันอยู่ทั้งยอดเขาเลย
ครับแมน
อยู่ทั้งยอดเขาเห็นภูเห็นเขา
ครับ
ไปได้ไปถ่ายทั้งพุ่นให้เพิ่นเบิ่ง
ครับครับขอเลยครับพี่เดี๋ยวถ่ายห้างอยู่กัน ฟังนั่นพี่
ถ้ามายามเช้าเนี่ยบรรยากาศมันจะดีกว่านี้ครับ ร่มรื่น เย็น สบายเย็นสบาย โอ้มอสซี่คืออยู่สูงเถอะเนาะคุณ นี่ก็เป็นบรรยากาศมุมสูงครับผม เป็นภาพมุมสูงเนาะ ข้างล่างจะเป็นเขาเป็นเหวครับ เป็นหน้าผาเพิ่นเอิ้นเป็นหน้าผาเนาะ บรรยากาศดีดีครับผมเห็นแม่น้ำครับ มีจุดถ่ายรูป สวยๆแต่ถ้ามายามมื้อเช้านี่โอ้ยงามคักกว่านี้ครับ ไปลงไปเบิ่ง ดอกไม้ก็มี ดอกไม้สายแล้ว มีศาลาไปให้นั่งพัก เมื่อยพักแดด นี่ก็เป็น ศาลาที่จะมานั่งถ่าย โอ้ยสูงแท้ ขออนุญาตยืนมึงดู สูงสูงเสียวเสียว
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องครับ ตรงนี้ก็มอดก็ มานี่ครับ อยู่กับธรรมชาติครับ เขาเรียกว่าจุด <laughs> ยังก็
จุดชมวิวพญากูปี
จุดชมวิวพญากูปีครับ นี่ครับ
โอ้
ต้องถามพี่สิงห์
หุบเขาแล้วนั่นเป็น
เพราะว่าพี่สิงห์เป็นคนในพื้นที่ครับ ว่า จะรู้ตรงสถานท่องเที่ยวครับ อยู่ศรีสะเกษครับ นี่ครับ ธรรมชาติ
สวยงามครับผมธรรมชาติภูเขารอบๆครับ เสียงนกเสียงนั่นห้องวีกวากวีกวากกัน บรรยากาศด้านหน้าจะเป็นแม่น้ำ สายใหญ่ครับผม ยาวไปจนถึงบูนรอเลี้ยงหลายหมู่บ้านเนาะ สายน้ำเนี่ย จะอยู่กลางหุบเขานะครับ แม่น้ำ สวยงาม เสียอย่างเดียวเขามา สายโพดเนาะ ถ้าเขามาช่วงเช้านี่ เสียบรรยากาศดีกว่านี้ครับ ท่านไผสีมาผมแนะนำนะครับ แนะนำให้เป็น ยามมื้อเช้าเนาะ บรรยากาศดีครับ มาเที่ยวกันหลายๆด้วยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งร้านกาแฟ รู้สึกว่าจะได้กาแฟสักแก้วก็จะดีเนาะ ฮอดร้านกาแฟ
สวัสดีค่ะ
เอาแห้งเลยที
สวัสดีจ้า มาเที่ยวน้ำกันเด้อจ้า นี่กินกาแฟแซ่บ
ได้อะไร
กาแฟคาปูชิโน่
กาแฟ
ชา
เขียว
มะนาวค่ะ
ชามะนาว
ชาเขียว
ชาเขียว อันนี้มักแต่ชาเขียวเลยเนี่ย
ลอยเปื้อน แม่ไม่ใช่
บรรยากาศด้านล่างร้านกาแฟจะอยู่ด้านบน เดี๋ยวมันจะมีทางเนี่ย
มอสซี่อยู่นู่น
ทางเดินลงไปเนี่ย
อืมอืม
เดิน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 ลงตรงลงไปตามนี่เลยตามเขานี่ลงไปด้านล่าง มันจะมี พระพุทธรูปอยู่ด้านล่าง
พระพุทธรูป ต้องลงไปให้
บอกอืม
ลงไปกราบพระพุทธรูปอยู่ด้านล่าง
สุดเลยเด้
อ๋อ อืม
และผสม
อันกะ ได้ยังกินนั่น
ครับนี่ครับ
ง่ายเจเล่
เจเล่ครับของกิน
เจเล่ไรเติม
เช้าๆกินเย็นๆก่อน กินเย็นว่าเย็นคอกันครับ <laughs> แล้วก็สิย่างไปข้างล่าง
เดี๋ยวค่อยย่างลงไปข้างล่าง
กับเมียนสิงแนะนำทางเลือดผมบ่รู้จักดอก <laughs> โอ้โห
ได้ผ้าทั่ว ไปเดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างครับ
ครับผมอืม
ไปครับบัดนี้ ลงไปจุดแรกกันเลยครับนี่พญากูปีจุดที่2ภาพวาดพญากูปีเนาะจุดที่3เป็นน้ำตกพญากูปีครับจุดที่4คือสักการะพระศรีพนมประธานพรเนาะ ไปครับ แต่ย่างกับระมัดระวังเลยนะครับ เดินลงเขาลงอย่างก็ค่อยๆ เพิ่นก็จะมีเล่าให้จับ เล่าเหล็กให้จับอยู่ เอาลงเขาไป นี่ พามาเที่ยวพามาเบิ่งบรรยากาศครับ มาเด้อครับมาเที่ยวผู้ใดอยากมากอะ ทักทายกันเข้ามาครับ เดี๋ยวผมสิได้พามาเนาะเป็นwalking นี่ก็เป็นทางเดินธรรมชาตินะครับเนาะ เป็นทางเดินชมบรรยากาศชมภูเขาธรรมชาติเนาะ จุดแรกก็คือจะอยู่ด้านบนนะครับเนาะ เป็นผาพญากูปีจุดแรกเนาะ อึ๊บ นี่ก็เป็นเขาจะเข้าจุดที่2นะ สูง จะเป็น ด้านบนคือจุดแรกจะเป็นผาด้านบนเนาะเดี๋ยวเขาลงมาเขาจะลงมาจุดที่2ครับ ยุบ ตอนลงนี่สบายครับตอนลงนี่ ยางดุกดิกดุกดิกดุกดิกเลย แต่ว่าตอนขึ้นทะเบิงครับ สิเป็นยังไง ต้องมีลิ้นหอยกันแล้วครับ อ้าว รูปภาพมันลบบ่
สวัสดีค่ะมาเที่ยวน้ำกันเด้อจ้า
สวัสดีครับ
พาลงเขาพาลงเขา
ว่าย มันโอ้มันดนเนาะ ในทางเขาจะมาจุดที่สองครับ จุดที่สองเป็นจุดภาพวาดพญากูปีนะครับเนาะ เป็นหินไงครับบางคน เป็นหินเป็นผาไง บู๊ สวยงามครับ อันนี้เพิ่นก็จะมีป้ายบอกแต่ละอย่างนะครับเนี่ย ก็ชำรุดทรุดโทรมไปตาม อายุเนาะเพิ่นเฮ็ดมาก็หลายปีแล้วครับแต่เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ถึงเวลาที่เพิ่นต้องมา ปรับปรุงบูรณะใหม่นะครับ จุดนี้เป็นจุด ภาพวาดเนาะ ครับภาพวาดมันหายบ่ ใช่ละภาพวาด
บ่เห็นเลย
โอ้หายเนาะ โอ้เนี่ยมันหายไปแล้วครับนี่เห็นแต่ล่างๆเนาะนี่
ฝนตกหัวหรือไง
เห็นแต่ตีนเนาะเนี่ยเห็นแต่ตีนนี่เนาะ
ครับ
กับต้นไม้มันบังนี่เนาะ นี่ต้องเอาทั้งพี่ที่เห็นเป็นนี่ จุดวาดโยพญานาผานี่แต่มันลบไปแล้วเนาะครับนี่
อืม
นี่จะเป็นจุดภาพวาดพญากูปีแต่ ปัจจุบันนี่มันนั่นเห็นแต่ขากับเขานั่นหน่อยนึง
ว่าไอ้มันถึงน้ำซอบบ่
แมนมันถือกน้ำเนาะ เบิ่งไอ้คุณนะโคดตามน้ำมันเสาะเห็นเนาะ
เออ
เป็นซอกหินทั้งเทิงพุ่นมองจุดที่เขาลงมาข้างบนพุ่น
อ่า
จุดข้างบน จุดนี้ก็จะเป็นผา ทางนี้ก็จะเดินเข้าไปได้นิดนึง แล้วก็เป็นทางธรรมชาติแหละครับเดินเลาะกำแพงแบบนี้แหละ ไปจนถึงนู่นเลยถึงจุดที่เขาอยู่ศาลาเมื่อกี้นี่เดินจากจุดนี้
อืม
แต่จะเป็นทางธรรมชาติจะบ่มีสะพานเหล็กแบบนี้ มันจะเป็นต่อไปก็เป็นทางธรรมชาติระหว่างเดินระหว่างขอบหินตัวนี้แหละ จะเดินยาวไปเลย
ครับ
ไปจุดที่สองกันมาเนี่ย พายูทูบเบอร์เพิ่น
อืม
ช่องดังๆนะ
ครับผมครับ
<laughs> พาช่องดังเพิ่นมา
ให้เฮาครับตาม ก็ต้องถามพี่สิงห์แหล้วเพราะว่าผมบ่เคยมาพี่สิงห์นำทางกันแหล้ว
ครับ ครับผม
ครับเออ
กับพา อันน้องอันกับน้องมอดมา
ครับเออ
ครับผม
ไปพากันมาถ่ายคลิปกันนี่แหละครับ ไปเบิ่งจุดที่สองเอ้ยจุดที่สามนำกันบัดนี้ เมื่อกี้ผมก็ได้อธิบายให้ น้องฟังแล้วเนาะว่าจุดที่สามเป็นโอ้ยเป็นน้ำตกนะ ซึ่งจะอยู่ด้านล่างเนาะให้น้องมันถ่ายคลิปไปแล้วเมื่อกี้เนาะ อันนี้ผมจะพาไปโอ้ อันนี้อันตรายครับนี่ เวลาเดินให้เหยียบตรงกลางเนี่ยนี่ เหยียบกลางแบบนี้ จะเหยียบแบบนี้ เพื่อแผ่นมันชำรุดนี่ให้เหยียบตรงกลางน็อต นี่เขาเดินเขาพยายามเดินเดินล่องกลางไว้ ถ้าเขาอย่าไปเหยียบด้านข้างเพื่อมันชำรุดมันสิตกที่เกิดอันตราย เมื่อยแล้ว เมื่อยยัง
นี่บ่
เมื่อยยังเมื่อยยัง
ปานใด เมื่อยครับต่อปานใด
เดี๋ยวมาปันไหนเนาะ
พอย่างได้
เอาไปกันต่อครับ แต่ผมนี่เมื่อยแล้วไป เดินต่อกันไปเรื่อยเป็นทางเดินธรรมชาตินะครับ
เดินขึ้นเขา
บ่เมื่อยจังไดว่าอันหอบเหรอ เขาก็มาลอดอุโมงค์มันลอดอุโมงค์ต้นไม้นี่ เดี๋ยวเขาต้องได้ลอดอุโมงค์ต้นไม้ฮึบ ฮึบ นี่
โอ้โห
นี่ เป็นยังไง
โอ้
เดี๋ยวพักก่อนพักก่อน โอ้ มอสซี่เป็นยังไงมอสซี่
ครับโอ้ยมา รอดนี่คือสิมาเมีย ก็รอดแรกอยู่ ครับ
โอ้เมื่อยแล้วปวดขาแล้ว
รอดปีใหม่เนี่ยมันก็เต็มที่ละ วันนี้ก็ พักผ่อนช่วงปีใหม่ครับมา
ไม่ ธรรมชาติเนาะ นี่แหละมาอยู่กับธรรมชาติ ไปต่อเฮา ยังบ่ทันถึงเด้ ไปต่อ เอา ถึงจุดสุดท้ายแล้วครับบาดนี้จุดที่4จุดที่4และจุดที่5จำบ่ได้ครับ ธรรมชาติทางเดินธรรมชาติ เขาจะไปกราบไหว้พระศรี กันอยู่ในถ้ำนะครับเนาะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้ามาพญากูปีต้องเขามาให้ถึงนะครับนะ ถ้าเขามาบ่ได้กราบไหว้เพิ่นนี่ก็แสดงว่ามาบ่ถึงนะครับเนาะ นี่ทางเดินก็จะเป็นถ้ำเนาะ นี่
มีพระ พระพุทธรูปครับ
อันนี้เป็นจุดชมวิวลานล่างที่เท่าใดครับ
น่าจะจุดที่ลึกที่สุดแล้วจุดนี้
ที่ อ๋อ
จะมีพระพุทธรูปอยู่ด้านในเนาะให้เฮาถอดรองเท้าถอดเกิบไปข้างนอกแล้วเฮาก็
อ๋อ
เข้าไปกราบไหว้เพิ่น
ครับผม
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปีใหม่นี่ก็ ไปเดี๋ยวไปค่อยไปว่ากันญี่ปุ่นไปได้พาไปกราบไหว้ ไป เข้าไปในถ้ำกันเลยมา อึ๊บนี่นะ เฮาเข้ามาใน ทำ นี่เพิ่นขามีเหรียญกะเอาเหรียญเอาหยังวางไว้อยู่นี่เหรียญบาทเหรียญหยังนะ เอาวางไว้เป็นเพื่อความเป็นสิริมงคลเพื่อ เงินทองเฮาสิได้ แน่นหนาคือหินคือผาเพิ่นว่าจั่งซี้นะเพิ่นว่าไว้ เฮาสิได้มีเงินมีทองใช้อยู่ตลอดปีบ่ขาดไม้ขาดมือ นี่เห็นบ่พี่น้องเพิ่นมาเพิ่นกะญาติโยมเพิ่นมาเพิ่นกะจั่งซี้ เอาเหรียญบาทแหน่เหรียญ5แหน่เหรียญ10แหน่ ตรงไหนที่ว่างได้เนาะครับนี่ก็จะมีแต่เหรียญเนาะครับนี่ ที่เพิ่นเอามาใส่ไว้นี่เห็นบ่ครับ
เยอะมากเลยค่ะ
นี่ก็จะเป็นเหรียญนี่ครับนี่
หนูไม่มีเหรียญ
ใส่ไว้เนาะ
เหรียญบาท
นี่เห็นบ่นี่
นะครับ
ครับในซอกนี่มีแต่เหรียญนะครับนี่ เห็นว่านี่เหรียญเต็มครับนี่ เพิ่นก็เอามาใส่ไว้เนาะ บางคนก็ใส่เหรียญ5เหรียญ10เหรียญบาทนะครับนี่มีทุกทั่วนะครับนี่ในโขดหินในซอกหินนี่ เพิ่นว่ามันเป็นการที่ เอาเงินใส่ไว้แล้วเฮาสิมีเงินมีทองแน่นหนาคือหินผาเพิ่นว่า มีเงินหนักทองหนักเพิ่นว่าจั่งซี้นะ ก็เป็นความเชื่อ เฮาก็ใส่ เฮาก็เดี๋ยวเฮาค่อยเอาใส่กัน นะกราบไหว้ขอพรก่อน มื้อนี้ลูกก็ พาครอบครัว มา กราบไหว้เนาะครับเนาะ พาน้องๆมากราบไหว้มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ส่วนผมก็สิขอให้ครอบครัว สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้น้องๆอยู่ดีมีสุขทุกคน ขอให้อันกับมอดอยู่ดีมีแห้ง ปีใหม่แล้วก็ให้เจอแต่สิ่งดีๆมีเงินมีทองเข้ามาใช้ มีเงินทองใช้บ่ขาดไม้ขาดมือ ก็ให้น้องสองคนอยู่เย็นเป็นสุข มีแต่คนฮัก อย่าให้มีคนเกลียดมีคนเกลียดกะ เดี๋ยวก็มีคนฮัก เดี๋ยวทุกอย่างสิ่งที่ดีขึ้นปีใหม่แล้วก็สิ่งร้ายๆสิ่งเก่าๆก็ทิ้งไว้ในปีนี้เฮาบ่เอาไปนำเฮาก็เอาแต่สิ่งที่มันดีๆ อันใดที่มันบ่ดีเฮาปรับปรุงแก้ไข ปีต่อๆไปเฮาก็จะได้ดีๆเจริญรุ่งเรืองขึ้นไป ก็ให้น้องสุขภาพแข็งแรง อยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยกันทั้งสองคนเด้อมอดอันเอ้ย
ครับครับขอบคุณหลายๆที่ครับ
ครับผม
สาธุครับ
ผมก็สิเดี๋ยวได้ขอพร ไปกราบเพิ่นเนาะ จุดธูปไว้แล้วก็เอาไปปักไว้อธิษฐาน มอดบัดนี้ กราบไหว้อธิษฐานเอาบัดนี้ ปักธูปลง กราบสามเทื่อ เอานั่นก็ได้ อ้าว ขอให้ พระศรีคุ้มครองนะหมอเด้อปกปักรักษาเด้อ
ครับมา
เอาบาดนี้ผมเทื่อบาดนี้ ถือกล้องให้แน่
ออกไปก่อน
ไปอันถือกล้องให้อันนี้ก็ได้ ไม่สั่นเลย หลายเทื่อเนาะ ถูลงไป มันคนตบเองก็ได้ <laughs> ก็ได้พรกันไปทุกคนแล้วเนาะ ก็ได้พรกันไปทุกคนแล้วบัดนี้ก็มีแต่สิ่งดีๆแล้วบัดนี้เฮา
ครับแม่น
ได้แต่สิ่งดีๆมีแต่เจอแต่คนดีๆต่อไปนี้เนาะ
ครับ
ปีใหม่แล้ว
ครับ
เจอสิ่งดีๆเจอคนดีๆเดี๋ยวเฮาก็จะเป็นคนดีเฮาก็จะดีๆขึ้นไปเรื่อยๆดียิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ ครับแม่น ครับ
เดี๋ยวมาพี่ก่อนที่เราเว้ย มาพี่ก่อนมาพี่ก่อน มาพี่ก่อนเดี๋ยวเฝ้าไปมา เดี๋ยววันนี้สิได้ปิดคลิปล่ากันเนาะ
เออ
พอมาถึงแล้วเดี๋ยวค่อยเดินกันขึ้นไปอีก บัดนี้ ผมกับครอบครัวกับ ขอสวัสดีปีใหม่อยังเป็นทางการแล้วก็น้องๆน้ำเนาะครับสวัสดีปีใหม่ครับผม
สวัสดีปีใหม่
สวัสดี
ปีใหม่จ้
ครับ
ปีใหม่นะครับผมกันเป็นทางการมื้อนี้ก็มา
า
ขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ครับครับ
พาน้องๆมาเที่ยวมาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อวยพรนี่ยังให้เจอแต่สิ่งดีๆเจอแต่คนดีๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับก็เอาไว้แค่ชมพาชมบรรยากาศพาน้องๆมาเที่ยวมาเบิ่งจุดชมวิวเนาะ
ครับ
จ้า
ก็สิได้ลากันไปเท่านี้เนาะครับ
ครับ
น้องอันเนาะมอดเนาะ
ครับครับ
ครับก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
คุ้มครองพี่น้องทุกคนด้วยจ้า
คุ้มครองพี่น้องสู่ผู้สู่คน
ครับผม
ร่ำรวยกันสู่คนนะครับเด้อคลิปนี้สวัสดีคร
สัวัส
บ
สวัสดีครับ
ดีค่ะ บ๊ายบายพ้อกันคลิปใหม่แล้วจ้า